ก็ อันยองค่ะทุกคน มาดูหิมะกัน ก็คือตอนนี้หิมะมันตก ถามว่าหนักไหม ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าตกเกิดว่า ถ้าตกแบบ 24 ชั่วโมงหรือทั้งวันทั้งคืนเงี้ย โอกาสที่ว่า มันจะขาวแบบปกคลุมทั้งสนามแบบหนาๆเลยอะ่ะ มีสูงนะคะ อยู่ในร่ม <sighs> ก็คือมันก็เหมือนฝนนะคะ แต่ว่ามันจับตัวเป็นน้ำแข็งตกลงมาเนาะทุกคน ก็เนี่ย บางส่วนตกลงมาก็ละลายไปเลย แล้วก็บางส่วนก็ยังไม่ละลายอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันก็จะค่อยๆค้างอยู่ แต่มันต้องตกเยอะกว่านี้อีกค่ะ มันถึงจะขาวไปหมดเนาะ ตรงนู้นเริ่มขาวแล้วค่ะทุกคน เริ่มขาว -3 ก็ได้อยู่ แต่ถ้าบางสูงสุดวันนี้จะอยู่ที่-9ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็4 โมง จะ5 โมงแล้ว4 โมง 45นะคะทุกคน ก็เลยเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ